เขาเอาเลื่อยไฟฟ้าไปซ่อมหลังคา แต่เขากลับทรงตัวไม่อยู่ เขาเลยปิ๊งไอเดียขึ้นมา เลยเอาเลื่อยไฟฟ้าไปผูกกับเข็มขัด แต่ดันลืมปิดสวิตช์ซะงั้น งานนี้ดูท่าจะไปไม่กลับซะแล้ว ในที่สุดเขาก็ปีนถึงหลังคา แต่เกือบฟันเพื่อนขาดเป็นสองท่อน เพื่อนโมโหเลยคว้าเลื่อยไฟฟ้ากลับมา แล้วจัดการไถหัวเขาทันที แต่พ่อหนุ่มคนนี้กลับไม่เป็นอะไรเลย มีแต่เลื่อยไฟฟ้าที่พังไป เพื่อนบ่นว่าหัวเขามันแข็งเกินไป เพื่อระบายความโมโห เลยหยิบค้อนที่อยู่ข้างๆ ฟาดใส่เพื่อนไม่ยั้ง พอดีกับที่ซิสเตอร์มาตรวจงาน แต่เกือบโดนค้อนส่งไปเฝ้ายมบาล ซิสเตอร์โมโหมาก เตรียมจะไปคิดบัญชี แต่พบว่าบันไดหักเป็นสองท่อนแล้ว ในตอนนั้นเอง ระฆังใหญ่บนหลังคาก็หล่นลงมา กระแทกหัวซิสเตอร์อย่างแม่นยำ พวกเขาลองเดินมาดู ซิสเตอร์สลบไปแล้ว พวกเขาอยากลงไปช่วย แต่บันไดก็หักเป็นสองท่อน ทั้งสองคนร่วงลงไปอย่างแรง ขณะที่ทั้งสองกำลังกลุ้มใจ พ่อหนุ่มร่างท้วมก็เตรียมพร้อม เพื่อไม่ให้ซิสเตอร์โดนกระแทกอีก ทั้งสองรีบดึงเธอไปไว้ที่อื่น ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องเกิดขึ้นแล้ว เพื่อนเลยคิดจะใช้น้ำราดให้เธอฟื้น แต่กลับเกิดเรื่องไม่คาดฝันอีกครั้ง